โอ้โห เราอยู่ไหนอะ
Airport,
อ่ะฮะ Denver Airport
and you take it to the very end, Union Station.
โอเค คนบอกทางเต้คือพี่คนเนี้ย เดินทางอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เต้อยู่ที่โคโลราโดนะคะ นั่งรถไฟสเต็ปเข้าไปในตัวเมือง Denver ค่ะทุกคน ของเยอะมาก
Arriving on TD Commuter Rail.
สถานีสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เตรียมจะลงไปถึงแล้ว ทุกคนถึงแล้ว โอ้ย Denver หนาวมาก หาทางไป
You want to go that way.
ฮะ
You want to go that way.
อ่ะโอเค thank you very much
Okay? You're welcome. You're welcome.
<laughs> วันนี้เขาช่วยเราตลอดทางเลยจ้า โอ้ยเต้ถึงดึกมากเลยทุกคนก็กำลังจะเดินไปที่โรงแรมนะคะ โอ้ยอากาศหนาวมากอะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในโรงแรมกันดีกว่า ตอนนี้ก็ถึงห้องแล้วค่ะ ไปดูห้องกันค่ะทุกคน โอ้โห โอ้ย วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน เช้าแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เราต้องตื่นเพื่อไปกินอาหารที่โรงแรมนะคะ กินอะไรดี อาหารเช้าจ้า โอเค thank you โอ้ เขาเอาอันนี้มาให้เราค่ะทุกคน แยมบลูเบอรี่เขาทำแบบนี้ แล้วเขาก็ <laughs> เขาพยายามช่วยเราไง เขารู้ว่าเราแบบว่าภาษาไม่ได้ น่ารักเชียว เกลี้ยงละจ้า เนี่ย เวลาเราจ่ายเราก็ต้องมาใส่ทิปด้วยอ่ะทุกคน เป็น 24.60 เดี๋ยววันนี้พาไปชมบรรยากาศที่ Denver กันค่ะทุกคนตามไปดูกันนะคะ ก็ดูคลึกครื้นมาก เจอแล้วหนึ่งจุดแลนด์มาร์คเขาว่ายืนถ่ายรูปกันตรงนี้ มีร้านนั่งกิน เป็นเหมือนแบบ ร้านเล็กๆ อะไรแบบนี้ ลืมค่ะ ตั้งกล้องไปอีก ต้องเดินกลับไปเอาค่ะ ตั้งกล้อง วันนี้จะได้ออกไปไหนไหมเนี่ย ไม่ได้ลืมที่โรงแรมทุกคน ลืมอยู่ตรงที่นั่งเมื่อกี้ ลืมไว้ตรงนี้ได้ยังไง โห ขี้ลืมมากอะ ของหายทุกวัน ไหวปะเนี่ย หอนาฬิกาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของแบบ downtown มาถึงแล้วเราก็ต้อง check in downtown เดินไปที่หมีดีกว่าค่ะ <laughs> เขาชมว่าเราเซ็กซี่นะจ๊ะคนเนี้ยทักกันมาแล้วรอบหนึ่ง เดินเจอกันอีกรอบหนึ่ง destiny ฉันหรือเปล่า เจอหมีแล้วทุกคน เนี่ย ที่อยากมาถ่าย เขาให้เราเข้ามาแต่เขาบอกว่าให้เราเร็วๆ นี่ค่ะเราจะมาถ่ายน้องหมีมุมนี้บ้าง
No pen.
เขาขอ
YouTube.
โอเค โอเค
Okay.
มื้อเย็นวันนี้นะคะเป็นอาหาร ญี่ปุ่นหรือเกาหลีวะเนี่ย มันก็ดูเป็นญี่ปุ่นนะ Spicy pork หวานมาก เนี่ยเป็นรถเมล์ฟรีนะคะ ยังไม่ได้ลองนั่งเลย วันนี้ ตามซอกตามตึกก็ อาร์ตไปอีก เดี๋ยวเรามาถ่ายกันมุมนี้นิดนึงนะ ตอนนี้เต้ตั้งกล้องแล้วนะคะ ก็จะไปยืนตรงนี้ อยากถ่ายให้เห็นตรงเนี้ย ตลาดนัดจ้า ก็ขายของอาร์ตนะ ของพ่อหมาแม่ไปอีก เป็นของแบบ handmade ปะ เหมือนขายอยู่ไทยเลยอะ เย้